มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุกี้ตี๋น้อยจัดโปร 50% เหลือหัวละ 117 บาท เผยสาขาที่เข้าร่วม ก่อนหน้านี้ MK สุกี้ทดลองตลาดด้วยการลองจัดโปรโมชั่นอิ่มไม่อั้นในรูปแบบบุฟเฟ่ 299 บาท มาชนกับบุฟเฟ่ยักษ์ใหญ่อย่างสุกี้ตี๋น้อย ที่ครองตลาดบุฟเฟ่สุกี้มาพักใหญ่ ล่าสุดสุกี้ตี๋น้อยสู้กลับในทันทีด้วยการเปิดโปรโมชั่นลด 50% ระหว่างวันที่ 17-18 กรกฎาคม 2568 คืนวันพุธ เข้าเช้าวันพฤหัสบดี และคืนวันพฤหัสบดีเข้าเช้าวันศุกร์ โดยเริ่มโปรโมชั่นวันที่ 17-18 กรกฎาคม 2568 โดยต้องเปิดโต๊ะในช่วงเวลา 0 นาฬิกา 1 นาทีถึงเวลา 5 นาฬิกาเท่านั้นนะคะ ราคาบุฟเฟ่ต์ 109 บาท บวก 87% รวมราคา 117 บาท เครื่องดื่ม refill ฟรีนะคะ หากเป็นช่วงเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิการาคา 234 บาท เครื่องดื่ม refill ฟรีค่ะ ถ้าเป็นช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิการาคา 276 บาท สาขาที่รับโปรโมชั่นรอบที่ 2 ประกอบไปด้วย 1. พหลวัชรพล 2. เดอะสตรีทรัชดา 3. กิ่งแก้ว 4. ลำลูกกา คลอง 2 5. เพชรเกษม 69/1 6. โลตัสโคกช้าง จังหวัดพิษณุโลก 7. ลำลูกกา คลอง 6 8. โลตัส บ้านศิลา จังหวัดขอนแก่น 9. สมุทรสาคร 10 ลาดกระบัง 24/1 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ